สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีซุปหน่อไม้นะครับ มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันครับผม
แต่สีก็เป็นตาแซ่บดีนะ
อร่อย อร่อยอยู่
อืม ได้ ผมชอบหน่อไม้อยู่แล้วด้วย
เหรอ
ใช่
ผักไม่มีอะไรมากเลยวันเนี้ย ไม่อย่างเดียวสองอย่าง เผ็ดพอดี
แต่เขาใส่ข้าวคั่วน้อยไปนะพี่กิม
เหรอ
ปกติผมเห็นซุปหน่อไม้เขาใส่ข้าวคั่วเยอะมากนะ
พี่บอกแทนเขาได้ไหม
ว่า
แต่เยอะก็เปลือง
อย่าขาย
แต่เยอะก็เปลืองวัตถุดิบ แซ่บคุณผู้ชม
ไม่ได้เสียงแต่รถเกี่ยวเลย
คอปเตอร์เหรอ น่ะ คอปเตอร์มาเหรอต้องเป็นคอปเตอร์
รถไทยแลนด์ <laughs> เขาขนข้าวโพดกัน
ช่วงนี้ข้าวโพด กำลังออก จากหมู่บ้านเราเยอะมาก เพราะว่า ใกล้เมษาแล้วเนาะ
มันเริ่มแห้ง
เริ่มแห้งแล้วครับผมเป็น
เริ่มเกี่ยวกัน
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เขาก็เริ่มดูดข้าวโพดกันละ ก็จะมีรถขนข้าวโพดเนี่ยตลอดทั้งวันเลย
งั้นเดี๋ยวผมเดินหน้าก็เกี่ยวแล้วเนี่ย หน้าผมอะ
ของตา
ใช่
ตาบอกว่าเอากี่ตันนะปีนี้
ไม่รู้อะ10 ตันบอกเลยเขาบอก10 ตันขึ้นเนี้ย อันนี้ถึงป่ะนะ
10 ตัน มันน้อยจัง
10 ไร่เอง
10 ไร่ต้อง15 ตันขึ้นหน้าแล้ง หน้าแล้งจะได้ประมาณ2 ตันอะ
ทำไมอะไร2 ตัน
หน้าแล้งจะได้เนื้อข้าวโพดอะ
เนื้อนะ
ไร่หนึ่งจะได้2 ตัน แต่ถ้าหน้าฝนนะครับข้าวโพดจะเบา
มันได้น้ำเหรอหรือว่า
มันผิดกัน แต่หน้าแล้งมันหนัก กิโลกรัมละ7 บาทคุณผู้ชม
ใช่
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดแห้ง อยาก ไปกินไข่มดแดงอ่ะเมี่ยงไข่มดแดงอ่ะ เมื่อไหร่จะพาพี่ไปสอยอ่ะ
โอ้ ก็เราไปดูกันวันนั้น มันมีรังนะคุณผู้ชมรังใหญ่ด้วยแต่ไม่มีไข่ มันฟอๆกันไม่รู้รังมัน รังเบิ่มเลยแต่ไข่ไม่มี
เดี๋ยววันนี้จะไปดูที่สวนยาง ถ้ามันมีเดี๋ยว ให้นนท์ไปสอย
ไปสอยกันนะ
ซื้อมาก็ไม่ไหวคุณผู้ชม นิดเดียวอ่ะ500ไม่พอกิน
ธรรมดาของอร่อย
แกงหน่อไม้โจทย์มีแล้วนะ
รู้จักป่ะ
ตัวทุบๆอ่ะ
หน่อไม้ตุบนี่นะ อร่อย แล้ว ไข่จักจั่นมียัง
ขายจันยังเดือนหน้า
นั่นน่ะ
เมษา อันนี้มีนายังไม่มี ถ้า มีเธอมีแน่นอน
โอเคมีอยู่
ไม่อยู่มีต่อแล้วมีต่อไป
มีเธอ
นนท์เรียนจบแล้วคุณผู้ชมถ้านนท์ไม่อยู่ทำไงเนี่ย
อยู่นี่
ถ้านนท์แบบไปหางานทำที่อื่นอ่ะก็ไม่ได้เจอนนท์แล้วนะ
คุณผู้ชมก็จะไม่ได้เห็น รูปหล่อบ้านนอกแบบผมแล้ว แต่ก็อยู่แหละ ก็ได้เห็นกันอยู่เหมือนเดิม
อย่างน้อยก็ให้อยู่อีกไปสัก2 ปี รอจับทหารรอบวชก่อนถ้าจะไปก็ไป
ใช่ใช่ใช่ จับทหารผมต้องจับบ้านนี่แหละ ไม่แน่อาจจะสมัครนะ <laughs> เพราะผมกลัวถ้าโดน เป็น2 ปีเนาะ ใช่
สมัครเหมือนพี่อ่ะ
พี่เกมสมัครเป็นเท่าไหร่กี่เดือน6 เดือนอ่ะ
ไปเอง
ปีเดียว
จะได้มีระเบียบวินัยสมัครไป ตื่นตี 5นี่ตื่นตั้งเที่ยงคุณผู้ชม
ตื่นมาวิ่ง โอ้ยไม่มีเช้า 7-8 โมงเนี่ย ตื่นมาช่วงนี้ตื่นมาฟิตไง ออกกำลังกายเพราะว่าจะสงกรานต์แล้วต้องแบบว่าฟิตหุ่นหน่อย
ฟิตไปไหน
ต้องหุ่นดี ฟิตไปเล่นน้ำไง เพื่อแบบน้ำโดนตัวแล้วแบบว่าเห็นลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยไม่อยากเห็นพุง
เมียไม่ห่วงเหรอ
เมียไหน
ฮะ
มีแต่แฟนไม่มีเมีย
เหรอ
ไปทั่วแล้ว
นับบางขายโรตีไม่เห็นมาทุกนอน ไม่มาแล้วตอนเนี้ย
ไม่เห็นหลายวันแล้วนะ
เหรอ
แล้วเข้ามาในเสียงแต่จะมาก่อนเลย บีบมาก่อนละถ้าเข้ามา
เฮ้ยงดพี่ก็งดเหมือนกันงดหวาน เพราะว่าจะสงกรานต์ไงคุณผู้ชม
โอ้ย พี่เกมกับของหวานนี่มันขาดกันได้เหรอ
จะใส่เสื้อบางๆไปเล่นน้ำสงกรานต์ ไม่ใช่
แหวกอกอะไรเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวพุงออก
เพราะตอนนี้ยืดแล้ว <laughs> นิดหน่อยจะแบบ ทำใจนิดนึงนะ มันแบบว่ามัน ก็ต้องออกกำลังกายเดี๋ยวมันยืดไม่ดี นั่นแหละ
อย่างนี้แหละคุณผู้ชมคนโสดไม่มีใครเช็ดปากให้ ปิดปากก็มองไม่เห็น หน้ามืดตามัว ไม่เหมือนคนบางคน
โอ้ยเช็ดปากให้เลยล่ะ
ชมพู
โลกข้างใบเป็นสีชมพู
อีกไม่นานคงเป็นสีสดเศร้า
ไม่เจ้าหรอกคนรักกัน
ดีตั้งกินคุณผู้ชม ซุปหน่อไม้ครับ
แต่ว่าข้าวเหนียวหมดแล้ว เกลี้ยงเลย
หมดคือกัน พูดถึงถ้านนท์ไปทำงานที่อื่นนะคุณผู้ชม นนท์มันก็จะอด ไข่มดแดง อดเพี้ยจักจั่น
อืม
อดเห็ดเผาะ
อืม
อดอะไรหลายอย่างเลย
โอ้รอผมแล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็อดจริงนะถ้าไปอ่ะ
<laughs> อดกิน
อดจริงอ่ะ ไม่ได้อยู่บ้านเราอ่ะผมว่า
ถ้าไปอยู่โคราชกับแม่อีก
อดเลย
อดหลายๆอย่างเลย
ไส้แห้งอ่ะกลับมา อยู่นี่แหละ
ไปอยู่ที่อื่นก็คงไม่ได้
ทำไม
นนท์อยู่ที่อื่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาเถอะนะ
ได้ แต่อยู่นี่ดีกว่าไง
ไปได้3 วันแล้ว5 กลับอ่ะถ้าไม่มีใครไปด้วยอยู่คนเดียว
จริงๆก็ไม่ ผมกลัวแบบว่าไปแล้วแบบมันก็อยู่กลัวอยู่ไม่ได้จริงๆแหละเพราะว่าไม่เคยอยู่ที่อื่นนานๆอยู่แต่บ้านกันปกติ
เมื่อก่อนพี่เขาอยู่แต่บ้านด้วยพี่ยังไปอยู่ได้ด้วย
พี่เกมก็ร้องไห้กลับมาดู
ไม่ร้องไห้
<laughs> ร้อง
ที่ร้องไห้นะคือเครียดงานเครียดเรื่องงานคุณผู้ชม
อืม
คือลาออกงานแล้ว กลับมาบ้านเนี่ยกลับมาบ้านแล้วไม่มีอะไรทำอีกกลับไปกรุงเทพอีก ก็เลยเครียดกดดันตัวเองร้องไห้อะ
อืม
แต่ตอน18อะผมไป ทำงานที่เชียงใหม่นู่น
ทำไมอ่ะ เราเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะนะ
โลตัส
โลตัส
ไปทำโลตัสก่อนเลย จะทำได้3 เดือนพ่อก็เสีย พ่อเสียผมก็กลับมาอยู่บ้าน
กลับมา
ใครอยู่บ้านปีนึง พี่ก็
กลับไปอีก
ไปเชียงใหม่ อยู่กับพี่สาวปีหนึ่ง ก็กลับมาบ้าน พี่ก็ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพปีหนึ่งพี่กลับมาบ้าน
ไทม์ไลน์ชีวิตพี่เกมนี่วนลูปอะเนี่ยไปมาเนี่ย
แค่นี้อยู่อย่างนี้แหละ ก็ทำให้เรารู้แล้วว่า อยู่ไหนดีที่สุดคืออยู่บ้านเรา
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็หมดข้าวแล้วครับคุณผู้ชม
แต่ก็กินหน่อไม้อย่างเดียว
ความสุขไม่มีที่ไหนเท่ากับสุขบ้านเราเลยคุณผู้ชม อยากกินอะไรก็กินอยากไปเที่ยวไหนก็เที่ยว อยากกินอะไรหน้าตามฤดูกาลก็ได้กิน ของสดๆไม่ต้องให้คนทางบ้านส่งไปอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคครับผม ซุปหน่อไม้เดี๋ยวเราค่อยกินกันใหม่นะฮะเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ